สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ฝนตก3 วัน 3 วันติดแล้วครับ แรงสลับค่อย นะครับ อันนี้ท้องฟ้าก็ยังหม่นอยู่ ช่วงเช้านี้ก็ ลงเม็ดแต่ไม่แรงครับ ช่วงบ่ายน่าจะมีอีก ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ตัดหญ้าไปแป๊บเดียว ฝนมามันงามอีกแล้ว นะครับ ก็เลยมาเลาะสวนนะครับ มาดู ต้นทุเรียน ที่ไม่ใช่หมอนทองนะครับ หมอนทองเราเยอะแล้ว ก็เลยดูต้นที่ไม่ใช่หมอนทองมั่ง ตัวนี้คือกบชายน้ำครับ กบชายน้ำ2 ปีกว่า 2 ปีปลายๆครับ 2 ปีปลายๆ สวยงามครับกบชายน้ำ หนึ่งเดียวครับ กบชายน้ำหนึ่งเดียว ถ้ารวมกับที่เสียบยอดด้วยก็2แต่ต้นนี้ไม่ ซื้อกิ่งพันธุ์มานะครับ ส่วนทางนู้นก็เสียบยอด ที่เป็น3สหาย เท่ากับมี2ต้น นี่หนามดำ ที่ลงคลิปไปเมื่อวานนะครับ หนามดำ4 ปีเต็มนะครับ4 ปี เดือนกันยานี่แหละครับ หลงลับแล4 ปีเดือนสิงหาที่ผ่านมา กิ่งก้านโอเคครับ แต่ผจญด้วยเชื้อราชมพูครับ ให้ ฉีดด้วยด่างทับทิมก็แค่บรรเทาครับ ไม่หาย กบชายน้ำสวยงามครับ พามาดู นกขมิ้น นกขมิ้น หลังจากการเลือกยอดแล้วนะครับ เลือกยอดประธานใหม่แล้ว ตัดต้นแล้วก็เลือกยอดประธานใหม่ งามดีครับ กำลังพุ่งครับ นกขมิ้นหนึ่งเดียว ของบ้านเนิน อันนี้ก็หลงลับแลครับหลงลับแล4 ปีเดือนสิงหา12 สิงหาครับต้นนี้ ครบ4 ปี มาแล้วนะครับ ราชภูเล่นงานเยอะมาก แต่เขาก็กระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นรอดมา ดูฮะ ราชมพูเต็มกิ่งเลย เต็มกิ่งเต็มต้นเลยครับ แต่เขาสู้นะครับ ไม่เหมือนหมอนทองนะครับถ้าหมอนทองเจอราชมพูอย่างเงี้ยจะงักการเจริญเติบโตเลยนะครับ อันนี้หลงลับแลเขา ไม่กระทบกระเทือนเท่าไหร่ เขาก็สู้ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นหมอนทองเราป๊อตไปแล้วครับถ้าเจอราชมพู ดุขนาดนี้นะครับ โอเคครับพาไปดูต้นทุเรียนที่ไม่ใช่หมอนทองต่อ ทองบางสะพาน กับหญ้ารกๆนะครับ ราชมพูเล่นงานครับ เนี่ย เริ่มมาแล้ว ดู เนี่ยอย่างเงี้ย เป็นแล้วรอดยากครับ รอดค่อนข้างยาก นะ ราชมพู ร้อยก็มียอดใหม่ ทองบางสะพาน ไม่ไปไหน อันนี้ ต้นตอครับต้นตอที่ซื้อต้นตอมาจากปราจีนบุรี ต้นละ20 บาท เอาไว้หัด ทาบกิ่งเล่นครับ เดี๋ยวต้นโตกว่านี้สักนิดนึงเดี๋ยวจะทาบกิ่งครับ ส่วนนี้ ไม่ได้เรื่องครับดู โบสันกิ่ง กะจะมาไว้ทาบกิ่ง ดูราชผู้เล่นงาน ลายทั้งต้นเลย ที่เห็นนี่ก็คือ ชะนีครับ ชะนี ตอนนี้5 ปีแล้วได้แค่นี้ครับ พัฒนาการช้ามาก ช้ากิ่งก้านกิ่งก็ไม่กลางครับ กิ่งก็ไม่กลางแต่กิ่งก็ถี่ยิบเลยนะครับเนาะนี่ตัดออกเยอะมากนะฮะ กิ่งก็ถี่ยิบเลย แล้วก็ไม่กลาง ผ่านจากราชภูเล่นงานเหมือนกัน สำหรับ ชะนี ต้นนี้ ทองลินจงครับทองลินจง รอดแล้วครับ4 ปีกว่า4 ปีเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ สำหรับ ทองลินจง กิ่ง1,800 บาทนะครับตอนนั้นซื้อมา แล้วก็กระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นเรียกว่าจะไม่รอด รอดครับ <coughs> ทองนินจง มาดูที่ว่าจะอร่อยไหม อันนี้ชะนีครับ ชะนี อันนู้นเม็ดนายปาง ปลูกคู่เลยท่ามกลาง ยาคา ใต้ต้นเงาะด้วย ทีแรกเลยต้นเงาะ กะว่าจะเอาออกครับเนื่องจากว่า ปลูกตั้งนานไม่เป็นลูก กระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่น พอเอาทุเรียนลงปุ๊บงามได้กินลูกแล้วครับ เดี๋ยวมาตัดสินใจทีว่า เธอจะได้ไปต่อไหมสำหรับเงาะนะครับ หรือไม่ก็เลี้ยงไว้อย่างเงี้ยทั้งคู่ แต่ถ้าเลี้ยงไว้อย่างนี้มันก็จะทำให้ทุเรียนโตช้าครับ เพราะว่าเงาะโตกว่าเยอะนะครับ รอดูครับ นี่ กระดุมครับ กระดุม2 ปีกว่าแล้วครับดูได้แค่นี้ครับ เจอลานชมพูเล่นงาน ไปได้ช้านะครับเนี่ย ยังมาเลยนะครับ แต่เบาบางนะ ฝนตกบ่อยเป็นหวัดนะอันนี้หนามดำครับ ปลูกวันเดียวกันกับกระดุมเมื่อสักครู่ นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ พาชมไว้นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน ยังไม่หมดนะครับสำหรับทุเรียนเบญจพรรณ ที่ไม่ใช่หมอนทองนะครับ ยังเหลือหลินลับแลทางโน้น จันทบุรี10จันทบุรี3กบเสมย ฮิรีบ โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ